Om Shanti วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะฟังสาระของมือดีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ เกี่ยวกับสิ่งซึ่งลูกได้ยิน แล้วความรู้นี้นั้นก็จะเคลือบคลานเข้าไปในสติปัญญาของลูกได้ตลอดทั้งวัน คำถามของเมอรีในวันนี้ ความชำนาญ อะไรของเวลาปัจจุบันจะเป็นประโยชน์ในการก่อตั้งโลกใหม่ ความชำนาญอะไรของเวลาปัจจุบันจะเป็นประโยชน์ในการก่อตั้งโลกใหม่ คำตอบ สันสกาของการ ชำนาญในวิทยาศาสตร์ ซึ่งพวกเขาได้สร้างเครื่องบินและตึกราม บ้านช่องและอื่นๆทั้งหลายจะไปกับเขาที่นั่น แม้พวกเขานั้นอาจจะไม่เอาความรู้ที่นี่ ความชำนาญเหล่านั้นจะไปกับพวกเขาที่นั่น เดี๋ยวนี้ลูกรู้จักประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ จากตอนต้นของยุคทองถึงตอนจบของยุคเหล็ก ลูกรู้ว่าทุกสิ่ง ที่ดวงตาของลูกเห็นของโลกเก่า ทุกสิ่งที่ดวงตาของลูกเห็น ในโลกเก่าเดี๋ยวนี้จะถูกทำลายแล้ว ดังนั้นบาบาพูดว่าความชำนาญของวิทยาศาสตร์เหล่านี้ จะไปอยู่กับเราเป็นสันสกาแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับความรู้แต่ว่าความชำนาญนี้จะเป็นประโยชน์ในยุคทอง สาระของคุณธรรม ของเมอรีในวันนี้ ก่อนที่โลกเก่าจะถูกทำลาย จงทำสภาพคำอาทิตย์ของลูก ให้อยู่ในการจดจำแล้วจงกลับมาสาโทปทาน จุดที่สอง ให้คงความสุขตลอดเวลา ว่าพ่อผู้ที่อยู่สูงที่สุดของที่สูงเองนั้นกำลังสอนลูกอยู่ ศึกษาสิ่งนี้อย่างดีมากๆแล้วก็สอนคนอื่นด้วย ฟังสิ่งนี้แล้วก็ตรึกมหาสมองความความรู้ พรของบัพดาดาสำหรับวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่ในสำนึกดวงญาณและมีประสบการณ์ของการอยู่อย่างปราศจากกิเลสในรูปแบบของเทวดานางฟ้า ขอให้ลูกอยู่ในสำนึกดวงญาณและมีประสบการณ์ของการอยู่อย่างปราศจากกิเลสในรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูก ลูกผู้ที่อยู่ในสำนึกดวงญาณจะปราศจากกิเลสได้อย่างง่ายดาย ด้วยสำนึกของการเป็นดวงญาณลูกจะมีประสบการณ์สภาพปราศจากกิเลสแม้ในความคิดของลูก ผู้ที่ปราศจากกิเลสมากเท่านี้นั้นไม่สามารถถูกดึงดูดไปโดยความไม่บริสุทธิ์ชนิดใดๆหรือแรงดึงดูดของธาตุทั้งห้าชนิดใดๆ พวกเขาถูกเรียกว่านางฟ้าสำหรับสิ่งนี้แล้วในขณะที่อยู่ในร่างที่มีตัวตนของลูกให้คงอยู่อย่างมั่นคงใน สภาพไร้ตัวตนสภาพสำนึกของการเป็นดวงญาณคติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะมีประสบการณ์ของความสุขเหนือสัมผัสในชีวิตของลูก ให้มีความรักต่อความสันโดษในอมฤตเวลาโดยเฉพาะ เพื่อที่จะมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัสในชีวิตของลูก ให้มีความรักต่อความสันโดษในอมฤตเวลาโดยเฉพาะ อัจฉะ โอมชานติ